เย็นแล้วพี่ยังไม่ตื่น น้องชายเลยปลุกพี่ ด้วยการที่เอาหมึกดำไปทาหน้า พี่รู้สึกตัวตื่นมาแค้นจัดจับน้องทาสีที่หน้า แล้วเอาคืนอย่างหนัก พ่อกับแม่เห็นสภาพน้องแล้วรับไม่ได้ รีบไปจัดการพี่ทันที ไปถึงเธอล็อกห้องไว้ ไม่ให้ใครมากวนเวลานอนอีก แม่บอกหวังเจียเจีย แกออกมาเดี๋ยวนี้ แกทำน้องแบบนี้ได้ยังไง น้องไม่รอช้ารีบวิดีโอคอลไปหาพี่ บอกให้รีบเปิดประตู พี่สาวโชว์กุญแจแล้วบอกว่าเข้าไม่ได้หรอกกุญแจอยู่กับฉัน สุดท้ายพ่อกับแม่พังประตูเข้าไปจนได้ เธอไม่รอช้า รีบก่ออิฐทำประตูอย่างแน่นหนากะว่าจะไม่ให้ใครมายุ่งเลยทีนี้ น้องชายถ่ายคลิปพี่มาให้แม่ดู แล้วบอกว่าครั้งนี้เราจะเข้าไปห้องพี่ได้ยังไง แม่บอกไม่ต้องห่วง ฉันมีปืนใหญ่พังกำแพงประตูได้แน่ แม่พร้อมแล้ว เขาใช้ปืนใหญ่พังอิฐล้มลงทั้งหมด เธอนอนอยู่ในห้องถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้น เธอมีแผนจะเอาคืน โดยการใช้มีดยักษ์แต่น้องดันแอบรู้แผนพี่ซะก่อน น้องรีบไปบอกแม่ขอให้แม่ช่วยเอาคืนพี่ให้หน่อย พี่จะเอามีดยักษ์มาทำร้ายผม แม่บอกไม่ช่วยแล้วเหนื่อย เขาเอาอมยิ้มมาล่อแม่ แม่บอกแค่นี้อ่ะนะ ไม่ช่วยแล้ว เขาเลยใช้แผนที่สองเอาลูกอมใส่ XXL มาให้แม่ แม่หัวเราะชอบใจชอบของใหญ่ๆ พร้อมช่วยแก้แค้นพี่ละพี่เปิดไปห้องน้องก็จะไปเอาคืนน้อง สรุปแม่ถือมีดยักษ์ออกมาจัดการ